สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็เจอกับผมอีกเหมือนเดิมนะฮะนาฟลุก Fishing Go นะครับ วันนี้นาฟลุกจะพามาทำภารกิจ ดักกุ้งกันนะฮะ นี่วันนี้อุปกรณ์ที่จะใช้ในวันนี้นะฮะนี่ครับ ก็จะเป็นมุ้งนะฮะมุ้งดักกุ้งนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเรามาติดตามดูผลงานกันนะฮะว่าวันนี้นะฟลุก อ่าจะทำภารกิจสำเร็จหรือเปล่านะฮะภารกิจดักกุ้ง อันนี้เราก็อยู่กันที่คลองเปรมนะฮะ คลองเปรมประชากรนะฮะ จังหวัดปทุมธานีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปตามรุ้นตามเชียร์นะฮะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้เราไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยดีกว่า ครับ เดี๋ยวเรามาดูเหยื่อกันนะฮะว่าวันนี้นะฟุกใช้เหยื่อแบบไหนนะครับสำหรับเหยื่อที่นะฟุกใช้ในวันนี้นะฮะ ก็เป็นเหยื่ออ่า ร่ำผสมไผ่เขียวนะฮะ เพื่อ ให้เหยื่อมันเหนียวขึ้นนะฮะ แล้วก็เย้ายวนใจนะฮะกลิ่นหอมชวนกินนะครับ เดี๋ยวกุ้งมันจะได้กลิ่นแล้วก็จะเข้ามาเองนะฮะ ถ้าเกิดว่ามีตัวนะครับ ไม่พลาดแน่ๆครับสำหรับหมายคลองธรรมชาตินะฮะ เดี๋ยวเราไป มัดอุปกรณ์เลยนะครับ หลักการก็ไม่ยุ่งยากครับ ก็แค่แขวนเข้าไปเลยนะฮะ แขวนเข้าไปแล้วก็ผูกไว้กับ ตัวมุ้งให้เหยื่อเราลอยไว้ก็ดีนะฮะ นี่ครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ นี่ เดี๋ยวเราลงไป ดักเลยครับ ไปครับ ว่าแล้วเราก็ลุยกันเลยนะฮะ จริงๆเราก็โยนลงไปก็ได้นะฮะแต่ว่า เราฟุกคิดว่ากุ้งมันต้องอยู่ที่น้ำลึกเพราะว่าช่วงนี้ น้ำข้างบนมันร้อนนะฮะ ผมคิดว่า ต้องลงไปดัก ไกลๆหน่อยครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราลงไปเลยนะฮะ ลุยน้ำลงไปเลย โยนลงไปเลยฮะ ประมาณนี้ก็น่าจะพอนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวเราก็ไปผูกไว้ก่อนนะฮะ ว่าตอนเรา ตอนเราเก็บมันก็จะสะดวกสบายหน่อยนะฮะเราไม่ต้องลงน้ำนะฮะ มันก็ จะลำบาก ตอนนี้นะครับ ตอนลงตอนดักนี่นะฮะ ปักหมายไว้ก่อนนะครับ ให้รู้พิกัดของเรานะฮะ โอเค เสร็จไปหนึ่งอันนะฮะวันนี้นะฟุกจะลงอยู่ที่สามอันนะฮะ ไปครับ ไปลงอันต่อไปนะครับ ลงก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะฮะลงใกล้ๆกันนี่แหละครับ ปล่อยลงไปเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยเดี๋ยวเราผูกไว้ตรงไม้ท่อนนี้นะฮะ เชือกเรายาวอยู่ ผูกไว้ไม้ท่อนนี้นะ เย็นๆจะรู้เรื่องนะฮะจะเป็นยังไงภารกิจดักกุ้ง ไปครับ ไปดักอันต่อไป ก็เอาตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้เหมาะสุดนะครับ ปล่อยลงไปเลยนะครับ โอเคลงถึงพื้นเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ไปต่อไปเราก็หาที่ผูกครับ อ่ะผูกกับต้นไม้ก็ได้ฮะนี่ นี่ครับต้นนี้เลย โอเคนะครับภารกิจดักกุ้งของเราก็ เสร็จสิ้นนะฮะเดี๋ยวตอนเย็นนะฮะเดี๋ยวเราจะมารุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่า ภารกิจดักกุ้งวันนี้เราจะเป็นยังไงนะฮะ นี่ครับอยู่ข้างหลังนะพุกเนี่ยฮะ อันนึงจะอยู่ตรงนี้นะครับ อีกส่วนถัดไปก็จะอยู่ในโซนนู้นนะฮะ ดักแค่สามอันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่า จะเป็นยังไงครับ โอเคนะฮะตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะฮะ เราจะมาดูซิว่าเราดักกุ้งไว้จะเป็นยังไงนะครับ เรามาดูผลงานในวันนี้กันนะฮะ ไปครับลุยกันเลยตื่นเต้นแล้วเนี่ยไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่านะฮะ ลุยกันเลยนะฮะ ตอนที่เราเก็บมันก็จะสะดวกแบบนี้นะฮะเราไม่ต้องไปลงน้ำนะครับ อ่า ฟุกจะลากขึ้นมาให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ การอยู่ <coughs> การหาอยู่หากิน อ่าแนวบ้านๆนะครับ หาได้เราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อนะฮะ จะมีตัวหรือเปล่าโอ้ ว่าได้เรื่องอยู่นะได้เรื่องอยู่นะครับ อ๋อ อุ้ย ดูครับทุกคน นี่ฮะ โอ้โหได้เยอะเลยนะครับ โอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา โอเคเดี๋ยวเราไปอ่า ไปดูอีกอันนะฮะเดี๋ยวนี้เราจะไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราค่อยมารวมกันแล้วก็เทให้ดูรวมกันทีเดียวนะครับ เนี่ยฟุกจะไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะมาครับ มาดูอันที่สองนะฮะ จะเป็นยังไงนะครับ แกะก่อนนะครับ ดูอันที่สองนะฮะ จะมีตัวหรือเปล่า อันแรกถือว่าโอเคนะครับเมื่อกี้ มีตัวเข้าไหม อุ้ยอุ้ย อันนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับโอ้โห นี่ฮะ อันนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับมีตัวที่สวยอย่างนั้นเลยนะฮะ โอ้ แก้วแก้วแก้ว ไป เดี๋ยวเราไป ดูอันสุดท้ายนะฮะ มาครับ มาดูอันสุดท้ายนะฮะ จะเป็นยังไง โอ้ แค่อันเดียวนี้ผมว่า ก็พอกินแล้วนะครับ โอ้กุ้งเยอะมากเลยฮะ ค่อยรากขึ้นมานะฮะ ตัวนี้จะเป็นยังไงนะฮะ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะโอ้โห นี่ฮะ ธรรมดาซะที่ไหนครับดูดิฮะ โอ้ เยอะจริงๆครับ กุ้งทั้งนั้นเลยฮะ ไป เดี๋ยวเราเอาไปรวมกันนะฮะเดี๋ยวเรา เท <coughs> เดี๋ยวนะฟุกเทให้ ท่านผู้ชมดูนะฮะว่าวันนี้เราจะมีผลงาน รวมกันมากน้อยแค่ไหนนะฮะ ได้เวลาเทรวมแล้วนะฮะ นี่ครับง่ายๆฮะ ง่ายครับนี่ฮะ เป็นยังไงครับ ได้เยอะอยู่นะนี่ ธรรมดาที่ไหนครับใน โอ้ เราจะเทนะฮะ ใส่ถุงเลยนะครับ นี่ครับแค่นี้เสร็จนะฮะ ไม่มีอะไรยุ่งยากกว่าที่คิดนะครับ อ่ะเหลืออีกสองตัว ไปลงไป เสร็จไปแล้วหนึ่งอันนะครับ ดูวันที่สองต่อเลยนะครับ นี่นะฮะนี่ก็เป็นอันที่สองนะฮะโอ้โห แต่เยอะแต่เยอะธรรมดาสักที่ไหน อ่ะ แค่เปิดตูดนะฮะ เทลงถุงก็จบแล้วนะครับ ง่ายๆ นี่ฮะ เทลงถุงเลย ไป อ่า เรียบร้อยครับ ท้ายเราก็เหมือนเดิมนะฮะ เขย่าเขย่าหน่อยครับให้มารวมกันที่ตูดนะฮะ แน่ นี่คืออันที่สามนะครับ ธรรมดาเหมือนกันนะครับ โอ้เยอะจริงๆครับ ไม่ผิดหวังจริงๆนะฮะ เปิดตูด ไทยเลยนะครับ ร้อยอ่ามีติดอยู่หนึ่งตัว นี่ครับ ตัวใหญ่มากเลยฮะ ตัวใสเลยครับ กุ้งธรรมชาตินะฮะอย่างนี้ต้องมีเมนูเกิดขึ้นนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูผล รวมของคลิปนี้กันนะฮะว่าน้าปุ๊ก ดักกุ้งเป็นยังไงบ้างนะฮะ โอ้นี่ครับ นี่ใส่น้ำใส่แค่นิดเดียวครับโอ้ นี่ครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอ้ ดูฮะ ไม่ธรรมดาที่ไหนครับกุ้งล้วนๆเลยนะครับผลรวมวันนี้นะฮะ ภารกิจของเราสำเร็จนะครับวันนี้วันนี้ ภารกิจของเราสำเร็จนะครับในการดักกุ้ง เยอะจริงๆครับ ไม่ธรรมดานะฮะ อยู่ที่ประมาณเกือบผมว่าน่าจะได้อยู่เกือบสองโลนะครับ เป็นไงบ้างครับผลประกอบการในคลิปนี้นะฮะของน้าปุ๊ก ถือว่าโอเคเลยนะครับไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะ การดักกุ้งในวันนี้นะครับหมายนี้ก็เป็นหมายธรรมชาตินะฮะหมายคลองเปรมนะครับผม นี่ครับฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นอ่าทุ่งนานะฮะ ภารกิจ ดักกุ้งในวันนี้ของน้าปุ๊ก ประสบความสำเร็จนะครับ นี่ครับ สำหรับอุปกรณ์ของเรานะฮะ มุ้งดักกุ้งนะครับ สมัยใหม่ก็ถือว่าโอเคนะฮะ กับคลิปอ่า ก่อนๆที่เราฟุกใช้ขวดดักนะฮะอันนั้นก็คือเป็นการนำของเก่ากลับมาใช้ใหม่นะฮะ นี่ครับการหาอยู่หากินแบบสไตล์บ้านๆนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอแนวนี้ก็ ฝากกดติดตามกด subscribe ให้นะฟุกกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะฟุกก็ต้อง สวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับว่านะฟุกจะพา ไปหากินในแนวไหนหรือสไตล์แบบไหนนะครับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
ครับนี่ก็เป็นกุ้งที่เราดักมาได้ในวันนี้นะฮะ ตอนนี้เราพุกก็ได้เท ลงไปในกระมังที่เรียบร้อยเพื่อจะล้างเพื่อประกอบอาหารนะฮะ แต่ยังไม่คิดไม่ออกเลยฮะว่าตอนนี้จะทำเมนูอะไรนะครับดูว่า โอ้ เยอะมากครับกุ้งสดๆเลยฮะ กุ้งธรรมชาตินะฮะนี่ฮะ โอ้เยอะฮะ